ปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในทารฉลาที่หนึ่งสถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ มีตัวเจอาพ่วงหัวพ่วงท้ายมาเลยนะครับหัวเป็นรถเสริมท้ายเป็น,ร,นร,ปร,ถร,ปรถเมาอะไรกับเขพี่อะไรกับเขรอได้ฮะ านีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางทลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรดจและมั่นระวังอันตรายขณะก้าขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิของสบพระะของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะตรวจรวสอบสถานีบ้านโป่งในทางทลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเจ็วขบวนที่หนึ่งเดืดตื่นต้นทางจากสถานีเยลารถปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความรัระวัผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณป้ัยทางขึ้นลง,งหรือบริเวณข้อสอบของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายรายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะ้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบอนดูใปปนสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Gott, บ ata, ้านโป่งในการของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอที่ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางตหดา่ปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่งทิ่ว่าในการเดินทางารัต่อจากการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ นั่นน่ะมันเสริร์ฟอุงหัวดังท้ายเลย <c oughs>